เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนใต้ ผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เลขาธิการแพทยสภา อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ภาคีเครือข่ายจิตอาสา
ค่ะ เรียนท่านเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนใต้ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ท่านผู้อำนวยการฝ่ายจัดหารายได้และ
สมาคม แม่บ้านทหารอากาศ ประธาน ชุมนุม <coughs> นายเรืออากาศรุ่นที่ 31 มูลนิธิพัฒนา
ท่านเลขาธิการ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนใต้หรือสอบตนะคะคงของนี้นะคะก็ต้องขอบคุณภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนนะคะที่ได้
ปรบมือครับ
รุ่นที่ 31 นะคะ วันนี้ 100,000 บาทนะคะ ที่จะเข้าสู่
พี่พระดอนนะครับ เมื่อพี่พระดอนตกทุกข์ได้ยากและก็ไม่สามารถที่จะ
ค่ะ วันนี้ค่ะ 233,000 บาทจากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นค่ะ วันนี้ร่วมสมทบทุนกันมากว่า 20,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ
ครับในส่วนของวิทยาลัยประมงนะครับ ก็จะพาน้องๆนะครับ เป็นอาสาสมัคร
นะคะ วันนี้ก็โอ้โหทั้ง 10 ท่านนะคะ มาร่วมมอบเปิดฤกษ์ให้นะคะ กับการมอบสิ่งของวันนี้นะคะของทางสภากาชาดไทยเองนะคะ มีรถเข็นสำหรับผู้พิการ 30 คันเลยทีเดียว
ค่ะ มีถุงทานน้ำ
ส่วนของสมาคมแม่บ้านทหารอากาศมอบให้นะครับ มอบให้ครับ สิ่งของจะจากมือสู่มือนะครับ แต่จริงๆแล้วจากหัวใจ ผมขอเสียงปรบมือให้กับแม่บ้านทัพฟ้าครับสมาคมแม่บ้านทหารอากาศโดยคุณ
ว่าตอนนี้พี่น้องคนพิเศษทั้งหลายจะขนของกลับกันยังไง เพราะ บรรดาของที่ บรรดาท่านผู้ใหญ่ใจดีได้ ผ่านทางบรรดานางฟ้าทั้งหลายเนี่ย
ช่วย
มามอบ
ในฐานะที่ผมเป็นหน่วยงานภาครัฐและก็ดูแลในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ขออนุญาตท่านใช้เวลาสั้นๆ เพื่อเอาความรู้สึกจากหัวใจได้กล่าวขอบคุณท่านต่อจากท่านรองผู้ว่า
แล้วผมเชื่อว่าท่านยิ้มอยู่ เมื่อท่านถ่ายเสร็จแล้วท่านกรุณาอยู่กับที่